ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงจรจะมาพาทำของหวานฝรั่งเศส ครับเป็นที่นิยมชมชอบของทุกคนนะครับนั่นก็คือ Tiramisu นะครับ Tiramisu อ่าเริ่มแรกเราก็จะอธิบายในส่วนประกอบก่อนเนาะ Tiramisu Tiramisu ก็จะมีอ่า มัคคาโปเน่ชีสครีมชีสนะครับ อ่าน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล น้ำตาลทราย ร้อยห้าสิบกรัมอ่ากาแฟนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่ากาแฟดำ กาแฟดำ นะ เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นไวน์ขาวนะครับเดี๋ยวเราจะตีซาบยอง เริ่มแรกเราก็จะอ่านี่มีซาบยองนี่เป็นไข่แดงนะครับไข่แดงเอาเราเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ เจ็ดฟอง ไข่แดงเจ็ดฟองแล้วก็ lady finger นี่ผงโกโก้นะครับ อ่านี่เดี๋ยว ถ้วย แก้วนะครับเดี๋ยวเราถ้วยแก้วนี่เราจะไปแช่ แช่ตู้ตู้เย็นก่อนโอเค อันนี้เราแช่ตู้ อ่าแช่ตู้อ่า ตู้อ่าตู้ตู้ฟิตอืม อ่าแล้วนี่ตรงนี้ไข่แดงนี้เราจะติดสับยอง เราคือเราจะเตรียม ที่เราจะต้องเตรียมก่อนนะครับคือครีม วิปครีมนะครับ ลุงจอนจะตีเยอะอยู่ปกติเราใช้สามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าลุงจอนตีเยอะหลายถ้วยก็เลยตีเผื่อไปปกติใช้แค่สามร้อยห้าสิบนะครับต่อสูตรหนึ่ง ในลุงจอนทำสี่ร้อยห้าสิบ อ่า ครีมนี่เราจะตีเป็นอ่าวิปครีมนะครับ เราก็จะไปแช่ตู้เย็นเหมือนกัน อ่านี่ก็ไปแช่ตู้เย็นก่อนแช่แช่ตู้เดี๋ยวเราจะมาปั่น อ่า ครีมได้แล้วได้ได้ครีมแล้ว อ่ะอันนี้เก็บ ได้ครีมแล้ว อันนี้ lady finger อันนี้ไวน์ขาวนะครับ ไวน์ขาวจะตีกับไข่แดง ทำเป็นซาบิยอง อันนี้เราก็จะ อ่า ชงกาแฟลุงจอนจะชงแบบนี้เลย ชงกาแฟ นี่กาแฟนะ อ่าแล้วก็จะชงทำเยอะเราก็ต้องใส่เยอะ ทุกอย่างจะต้องทำให้เย็นก่อนนะครับกาแฟ ทำเป็นเอ่อเอสเปรสโซ่หรือว่าอเมริกาโน่ครับเอาแบบเข้มข้นเลย อ่าลุงจอนใช้เยอะเราทำเยอะ อ่ะ อันนี้กาแฟ กาแฟดำ อ่า มันร้อนเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปน็อกน้ำเย็นก่อน เพราะเราต้องให้เย็นๆเพราะเราจะเป็นทำของหวานเลย กาแฟนะครับอ่ากาแฟโอเคกาแฟนี่ก็ไปน็อกน้ำเย็นนะ เอาน้ำแข็งใส่ อ่ากำลังข้างล่างโอเคอ่าน็อกน้ำเย็น ได้กาแฟแล้วกาแฟตอนทีนี้เราก็จะมาตีซาบยอง ซาบยอง ซาบยองเราก็จะตีตรงนี้เนาะ ตีตรงนี้ อ่ะ มันก็จะนี่อันนี้อันนี้ dark rum เหล้ารัม ขาดไม่ได้คือ dark rum มันก็จะตีซาบยอง ซาบยองเราก็จะตีบน ซาบยองนี่เราจะต้องต้องตีเข้าตีออกนะครับเพราะว่าเราเราจะไม่ให้มันร้อนมาก เพราะว่ามันร้อน ร้อนแล้วมันจะแข็งตัว ต้องไม่ให้ไม่ให้ไข่แข็งตัว ห้ามไข่แข็งตัวนะครับไข่มันแข็งตัวมันแตกมัน ไข่แข็งตัวมันก็แตกมัน อ่าเราจะจะ อันนี้น้ำร้อนมานิดหนึ่ง ตะเบียง เออ เอาน้ำใส่ นี่เราน็อก น็อกกาแฟก่อน น็อกกาแฟเอสเปรสโซ่ก่อน นี่ซาบยอง น้ำก็ไม่ต้องน้ำก็เป็นเมื่อกี้มันเดือดเราก็เบาไฟลงได้นะครับให้เป็นน้ำร้อน อ่า โอเค มันไม่เห็นหน้าเชฟไปเห็นไหมเห็นไหม เห็นหน้าเฮียไหม อ่า มาเราลุกรีลุกรถต้องรีบรีบรีบ อ้าวกาแฟตีเสร็จแล้ว step แรกผ่านไป โอ้เนียนแล้วครับ ซาบิยอง กาแฟเราให้มันเย็นๆนะครับกาแฟ พอเราเดี๋ยวเราจะเอาไปจุ่มกับ lady finger กาแฟให้มันเย็น อ่ะ กาแฟเย็นแล้ว โอ้กำลังสวยเลยอ่ะกาแฟเย็นแล้ว กาแฟเอาไปก่อน เอาครีมที่นั่นเรามา ฮะ ปันปันปัน
มานะครับ
เฮ้ย ก็จะปั่นครีมนะครับ จอน ตีสูตรใหญ่เลย เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวดูซาบิยองเราก่อน อู้นี่ความเหนียวของซาบิยอง อีกนิดเดียว ระวางบนน้ำอุ่นไม่เป็นไรหรอกมันไม่แข็งตัว เพราะว่าเราปิดไฟแล้ว วางได้ วางบนน้ำอุ่น ตีครีมนะครับ ของหวานที่ทุกคนหลายคนท่านชอบนะครับ Tiramisu ครับลุงจรสอนครับ อันนี้เป็นเอ่อปรับปรุง เมื่อก่อนถ่ายรูปไม่สวย
ยุ่งยาก
ครีมแล้วก็จะตีแบบนี้นะครับเราแช่ตู้ก่อนแล้วให้มันขึ้นแบบนี้นะครับไม่ให้มันแข็งตัวนะครับ ดูความเนียนนะครับ ไม่งั้นเค้กเราจะไม่สวย อ่า ได้ครีมแล้ว ได้ใส่บะยองที่สุดสวยแล้วใส่บะยองโอเค อ่า เดี๋ยวเราเอาครีมไปเก็บตู้เหมือนเดิมอีกก่อน เอาเป็นขั้นเป็นตอนไป ขั้นตอนต่อไปเราก็คือจะเอา ซาบะยองที่เราได้แล้วเนาะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะครับใส่ไปให้หมดเลย น้ำตาลนี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับสูตรนี้ไข่เจ็ดฟอง เอาให้เข้ากัน ตีให้เข้ากัน อ่า
ไม่เสียรถ
ฮะ
ไม่เสียรถเนี่ย
เออเห็นเห็นเห็นหน้าไหม เห็นหน้านะ
เห็นชัดเลย
แล้วเอาเอียงข้างเนี่ยที่เมื่อยเอวแล้วเนี่ย <laughs> ปกติก็ตีกันต่อหน้าแต่ต่อต่อต่อเราต้องเรียก โอเค อันนี้ใส่ได้แล้วเอาทีนี้ก็เป็นมาคาโปนนะครับ อันนี้เป็นมาคาโปนชีสมาคาโปเน่
ลูก เลยไว้นู่นใช่ป่ะมันเห็นชัดเลย เขียนไว้อะไรมันเห็นชัดเลยในกล้อง
ก็มัน ไม่เป็นไรเราไม่ได้มีโฆษณาให้ใครเล่าใครนี่
ใช่มันเห็นชัดเลย
เออ
ชื่อลุงใช่ป่ะ
ชื่อชื่อชื่อ เราก็จะใส่มาคาโปนเข้าไปนะครับ มาคาโปนสูตรหนึ่งแล้วก็จะใช้อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ต่อสูตรนะครับแต่ลุงจอนสีเยอะ เลยใส่หมดเลย กล่องหนึ่งมันจะหนักอยู่สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบกรัม มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ พอลุงจอนตีประมาณสองสูตรนะครับสูตรสูตรหนึ่งมันจะใส่ สองร้อยสี่สิบกรัม จอนตีหมดเลยเพราะว่าเราเป็นร้านอาหาร เราไม่ได้ตีน้อยเดียวเราตี สูตรมันเป็นสูตรที่ว่า ทำจริงขายจริง ไม่
จริงใช่จริง
เออไม่ได้ไม่ใช่แต่แต่สตูดิโอ ทำจริงขายจริง ตะบิยอง ตีเข้ากันเลยนะครับให้เนียนเลย นี่ เวลาการตีนะ เวลาตีเราเนี่ยเวลาเราตีเราต้องตีออกทางนี้ มันจะไม่เมื่อยถ้าเราตีมาทางนี้มันเมื่อยเร็ว เนี่ยเทคนิคการการออกกำลังกายให้ถูกวิธีนี่ตีออกไปอย่างนี้คือใช้ไขไขข้ออย่างเงี้ย เหวี่ยงเงี้ย ตีได้เป็นชั่วโมงอ่ะ นี่นะครับนี่เออ พูดเล่นหรือเปล่าหอบแล้วเชฟอ่ะ
จริงจริง
เออ เปลี่ยนชั่วโมงเลย ตีไปทางนี้นะครับตีไปทางนี้ ตีออกไปอย่างนี้นี่ นะครับปูน นี่ หาช้อนชิมก่อน
แล้วทอด
เห็นไหม
ทอดอะไรไหม
อืมสุดยอด
อร่อยนะครับ
อ่าเราก็จะตามด้วยเหล้าลำนะครับ ลำนะครับ dark rum dark rum ใส่เหล้าลำ มันก็จะเป็น อ่าอะไรนะ เป็นเหมือนพุดดิ้งแล้ว อืม โอเค นี่เราได้แล้ว แป๊บหนึ่งทีนี้เอานี้กาแฟกาแฟเย็นแล้ว เอสเปรสโซ่เย็นแล้วกาแฟเย็นแล้ว นี่ ผงโกโก้ เตรียมพร้อมลุยเลยนะครับต่อไปลุยแล้วจะลุยแล้ว กี่นาทีแล้ว
ได้
ฮะ
ห้าดู ลูกนี้
อ้าวทีนี้เราก็จะใส่ ครีมนะครับ อันนี้ก็เรียกวิปครีม วิปปิ้งครีมคือยังยังตีไม่ขึ้น ถ้าตีขึ้นแล้วเขาเรียกวิปครีม
ต้องแต่ง
ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม อืม อ้าวปกติมันจะใส่ประมาณอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับในลุงจรใส่ไป เกือบสี่ร้อยห้าสิบเลย ว่าลุงจรทำสูตรใหญ่ สูตรใจใหญ่ อ่า แล้วก็จะคน คนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ต้องปรุงเบาๆครับ
เออคนเบาๆ อ่ะ โอ้เอฟเฟกต์มาแล้ววีวอวีวอแล้ว
ครับผมดิน ดินแล้ว
นี่ มา lady finger มาที่หนีบมาจะไปแบบรวดเร็วแล้วทีนี้เอาอันนั้นมา ถ้วยมาถ้วยมา เอาเอากัน ถ้วยมา อืม
ยิงเยอะเลย
ฮะ อืม อ่าถ้วยมาโอเค
ช่วย
ผู้ช่วยเรามีทีมงานครับเรามีทีมงานจะได้ไม่เงียบเหงา มีผู้ช่วยมานี่ จอนทำประมาณนี้นะครับ อืมเยอะแล้ว เอานะ อ่ะ ของหวาน Tiramisu นะครับชื่อออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใครเป็นเจ้าของเนี่ย อ่า
มีเรือข้างบนด้วย
เอ๊ะ
เรือมันตีเลยเรือข้างบนตีเลย
เอา โอเค มาแล้วมาแล้ว ปกติต้องตีในห้องแอร์นี่ เออ Tiramisu นี่เป็นครัวร้อนหรือครัวเย็นเนี่ย
ตัวร้อนกว่าแล้ว
ครัวร้อนนะเนี่ย ต้องทำแบบรวดเร็วนะครับอันนี้เป็น lady lady finger นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ lady finger นะครับ อันนี้เป็น lady finger ภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ นะ เรียกอะไรวะ ขนมผิงใช่ป่ะ นะ ลุงจอนไม่ค่อยรู้ของไทย อ่าแล้วก็เตรียม lady finger ก่อนปึ๊บ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปมันต้องเอาชุบชุบ ชุบกาแฟมันต้องรวดเร็วอ่ะ เพราะมันมันเป็นบางช่วงบางตอนก็ต้องเหมือนเร่งรีบอ่ะ ไม่ได้ลุกลี้ลุกลนหรอกแต่ว่ามันเป็นเหมือนเร่งรีบ ไม่ได้ลุกลี้ลุกลนนะแต่มันลุกลนนี่ร้อน มันเป็นช่วงที่เร่งรีบนะครับตอนนี้ โอเคเป็นนี่ อุปกรณ์เสริมเรา อุปกรณ์เสริมเรา เห็นนะ โอเค เราจะใส่ ต่อถ้วยสามอัน อ่าสามอัน อืม ให้มันดูดนะครับให้มันดูดดูดดูดกาแฟ เนี่ยมันจะดูดกาแฟเข้าไปเนี่ยดูดปุ๊บเลยมันจะ
เดี๋ยวมันต้องให้ดูห้องไหน
เอาเอามาเร็วๆหน่อยก็ได้เอามายกมาเร็วๆ โอเค อันนี้ไม่สวยแล้วช้าไปแล้ว อยู่ช้าไป ต้องเอาใหม่ อันนี้ไม่สวยอันนี้เอาใหม่ใหม่ อ่าอันนี้เป็น Lady Finger ครับ เมื่อกี้นี่อ่าช่างภาพมาช้าไป เนี่ยเราจะใส่อย่างนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่โอเคนี่อย่างนี้ อ่า นี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่ที่เท่าที่เราจะเอาขึ้นทันนะครับเพราะว่าแช่นานมากมันมันมันเปื่อย เปื่อยเลยหยุดยุ่ยเลย หยุดยุ่ยหยาดเยิ้มเลยเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะเลยเนี่ยนี่ อืม
โอ้ยมันไม่อร่อย
นะไม่ ไม่อร่อยดิเปื่อยไปมันก็มัน แทนที่จะเป็นเค้ก
จีก็ยาก ใช่ป่ะลูก
นี่เออ
ก็จีก็ยากนิดนึง
เออใช่ใช่โอเค เนี่ย Tiramisu Tiramisu ทำเป็นกันหรือยังครับ ลุงจรสอนทำนะครับ อันนี้ อ่าเป็นคลิปปรับปรุงนะครับคลิปก่อนหัดทำ ไม่
ผมเป็นก็กดไลค์หน่อยครับ
ไม่ กดไลค์กดแชร์เหรอโอเค
ตายนิดนึง
ไลค์ไปแชร์ไปได้ครับ
คอมเมนต์นี้
แต่ว่า อาโนยังถ่ายกล้องไม่เป็นไม่ใช่ว่าเพิ่งหัดทำนะครับขนมขนมนี่ทำมานานแล้ว แต่มือกล้องเนี่ยเพิ่งเพิ่งหัดทำนะครับ เพิ่งจะได้สปอนเซอร์ กล้องมาใหม่ เออ ไม่ได้กล้องครับ ถ่ายทำด้วยมือถือนี่นะครับแชร์แชร์สูตร ให้ลูกหลานไปเอาไปทำมาหากินกันเออ
อร่อยครับ
อ่า ของแท้ก็ต้องเป็นลุงจรทำนะครับประสบการณ์เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบกว่าปี ที่สายัน สี่สิบกว่าปีแล้วครับลุงจรทำมา โอ้ พอดีเป๊ะเลยเนี่ย เราจะไม่ถูกหวยเลยงวดเนี้ย นะ
อ่า
นะ ถูกแล้วนะครับ ถูกหวยไหมถูกหวยไหม วันนี้กำลัง โหวตเลือกนายกอยู่
ยังไง ยังไงแล้ว
อ้าว ทึบ Tiramisu นะครับ Tiramisu Tiramisu ลุงจร
ดีพอดีหมดเลยครับ
โอ้พอดีเลย ตบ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 เพื่อความน่ารัก สวยงามมากเลยเว้ย โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะ เพิ่มความเข้มข้นไป อ่า ต้องโรยทางนี้ ต้องมือซ้ายเขาถึงจะเห็นมือเรา
ใช่
เอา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 ให้เห็นเนี่ยมากเลย
ดูเลยครับ
อ่าตบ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 นะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ Tiramisu เดี๋ยวนี้ดีกว่า เราก็จะ top ด้วยอีกชั้นหนึ่ง Tiramisu สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา มาจาก บอกว่ามาจากลุงจร แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ช่องลุงจรไม่มีคนดูหรอกไม่คนติดตามก็ไม่น้อยด้วย ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องไป ไปไปอะไรนะ เราเราจะได้เราจะได้เก็บสูตรดีๆไว้ เอาเท่าที่คนดูอ่ะแล้วประสบความสำเร็จอ่ะพอแล้ว ช่องลุงจรไม่ค่อยมีคนติดตามหรอกครับ คนดูน้อยมาก เอาเท่าที่เรา มีแล้วก็ ให้ไปทำมาหากินได้แล้วลุงจรก็ดีใจแล้ว ลุงจรไม่ได้ต้องการยอดวิวหรอก นะ ลุงจรไม่ได้ต้องการยอดวิวหรอก การยอดความประสบ ประสบความสำเร็จของลูกหลาน คนอื่นเขาปั้นช่องกันลุงจรปั้นคน นะ เราปั้นคนให้ ให้มีอาชีพทำมาหากินได้ เรามี อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บฟิตประมาณสองสองชั่วโมงอ่ะเราก็จะกินได้มันถึงจะ firm นี่เดี๋ยวเราก็จะปิดฟิล์มแล้วก็เข้าฟิตเลย วิธีการขายดูที่ที่ที่คลิปอื่นนะลุงจรขายไปแล้ว ขายไปหลายเออ ลุงจรเปิดมาเท่าไหร่แล้วจะยี่สิบปีแล้วครับร้านร้านลุงจรยี่สิบปีแล้ว ตัวนี้ก็เลยเอามาจะแชร์ลูกหลานเอาไป Tiramisu Tiramisu ถ้าเราเอาไปขายนะครับเราก็จะไปบีบครีมแต่งด้วยสตรอเบอรี่ แต่งด้วยสตรอเบอรี่วิปครีมบลูเบอรี่ แต่งให้มันสวยงามหน้าตาสวยงาม นี่ Tiramisu นะครับอร่อยที่สุดๆนะครับ ไม่ได้โม้นะเนี่ยสูตรนี้ไม่ได้โม้นะเนี่ย ของแท้นะเนี่ย
ครับไม่เกี่ยวครับ
นะ ของแท้นะนี่
ตามที่ได้
เราไม่ได้โม้เราก็ฝีมือพอๆกับ พี่สมรักแหละ เราก็ฝีมือเดียวกันกับพี่สมรักกันแหละแต่ว่าคนละทาง เขาเล่น ความเจ็บปวดเราเล่นความอ่อนหวาน <laughs> เอามา เออเอามา เอามาเอามาเอาฟิล์มมา เอาฟิล์มมา อืม ทานมาทานมา เอาทานมาทานมา ทานมาทานมา เราจะห่อเก็บนะครับ มา อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อย สมบูรณ์สูตรแล้วนะครับถ้าไปขายอย่าลืมนะครับก็เอาผงโกโก้ผงโกโก้เนี่ย โรยอีกรอบนึงแล้วก็บีบบีบบีบวิปครีมใส่แต่งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ใบสะระแหน่ สวยที่สุดแต่ตอนนี้ <laughs> ลุงจอนจะต้องรีบเอาไปเก็บตู้แล้วครับเพราะว่ามันทำมาจาก อ่า เนยเอ่อจากไข่ครีม ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บ
นี่ยังไง
นะ เดี๋ยวเอาใส่ใส่เข้าไป เอาไปกินไปกิน เอาไปกิน กรรไกรไปไหนนะกรรไกร เดี๋ยว เรามีทีมงานช่วยอยู่
อันนี้เปิดไม่ได้
นะ
อันนี้มันดิ้นเรา
อันไหน ต้องรีบเก็บอย่างเร่งด่วน ต้องเก็บอย่างเร่งด่วน อร่อยสุดๆนะครับ ของลุงจรไม่ใช่ สูตรสตูดิโอ อ่า อยากได้อะไรมาครับ อยากทำอะไรเป็นก็อันนั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้โหลดไว้นะเดี๋ยวลุงจร น้อยใจนะไม่มีใครดูเนี่ย ลบคลิปทิ้งเลยนะ <laughs> ไม่มีไม่มีใครดูแล้วคลิปอะไรนะ ลบคลิปเลยไม่ต้องขายสูตรเลย ไม่ต้องขายสูตรตัวเองเลย สูตรไผ่กับสูตรไผ่ละ ใช่ไหมโจ้ สูตรไผ่กับสูตรไผ่ละใครเขาก็ว่าสูตรตัวเองดีทั้งนั้นแหละ อืม กดโหลดเก็บไว้นะครับชอบก็แชร์ subscribe ไว้ก็ด้วย subscribe ใบอีตูไปด้วย กี่นาทีแล้วโจ้
สามสี่
ฮะ
สามสี่นี่ ผมต้องตัดเยอะแยะเลยเนี่ย
ต้องตัดด้วยเหรอ
ลุงไม่ตัดกับลุงแต่ลุงมีเนี่ย เจ๊มองแล้ว
หืม
มีเจ๊ขับมอเตอร์ไซค์มองมา
อ่ะถ่ายดีๆ
ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับ Tiramisu ของลุงจอน อ่าชอบก็เก็บเก็บไว้โหลดๆเก็บไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แล้วกดกดถ่ายแล้ว